วิธีการ save Excel เป็น PDF ให้ออกมาสมบูรณ์ ตารางไม่ตกนะครับ งานออกมาสวยงาม สามารถไปใช้กับงานได้จริง ๆ ทำยังไงไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับวิธีการบันทึก Excel นะครับให้เป็น PDF จะมีอยู่ 2 ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราจะต้องเปิดตัวแสดงตัวแบ่งหน้านะครับ เพื่อป้องกันตารางตกเนาะโอเคสำหรับวิธีการเปิดการแสดงตัวแบ่งหน้านั้น ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรง View เนาะตัวนี้เลย โอเค จากนั้นกดตัวนี้นะครับ Page Break Preview นะครับPage Break Preview หรือแสดงตัวอย่างตัวแบ่งหน้านะครับ กดเข้าไปเลย โอเคครับในงานนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมีเพจที่1เนาะกับเพจที่2นะครับ เวลาเราปริ้นหรือว่าบันทึกเป็น PDF นะครับ ตารางตรงนี้นะครับ มันก็จะตกเนาะเพราะว่ามันนับกระดาษ A4 นะครับ เป็นเฉพาะส่วนนี้นะครับ ก็วิธีการแก้ง่ายๆเลย ให้สังเกตตารางเราก่อนนะครับ ถ้าตารางเราดูทรงแล้วจะเป็นแนวนอนนะครับ ให้มาปรับหน้าเป็นแนวนอนก่อนนะครับ กดไปที่ Page Layout นะครับกดเข้าไปเลย จากนั้นดูกระดาษ A4 เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเป็น A4 แล้วนะครับ ให้ปรับจากแนวตั้งเป็นแนวนอน เส้นสีน้ำเงินมันก็จะขยับมาในลักษณะนี้ครับ จากนั้นเนี่ยให้เราขยับเส้นสีน้ำเงินนะครับ ไปอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ในลักษณะนี้ให้มันกลายเป็นเพจที่1นะครับทั้งหน้าเลย ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้คือมันจะย่นตารางของเราเนาะมาอยู่ให้ตรงกับหน้าของกระดาษ A4 ในแนวนอนนะครับ แต่ขนาดตัวหนังสือที่ได้นะครับ อาจจะไม่ตรงกับขนาดจริงนะครับ เพราะว่ามันย่นตารางลงมาเนาะถ้าเกิดอยากจะแนะนำจริงๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ปรับตารางให้อยู่ในเฉพาะของส่วนกระดาษ A4 นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าการทำงานของเรานะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องของการย่อขยายของตัวหนังสือนะครับ เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ปรับให้เหลือแต่เพจ1เพจเดียวนะครับ จากนั้นกดไปที่ไฟล์นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นี้นะครับ เราจะ save ไฟล์เป็น PDF กันเนาะ กดไปที่ Save As นะครับ จากนั้นกด Browse ตรงนี้เลย และปรับตรงนี้นะครับ เป็น PDF PDF ตรงนี้เลย จากนั้นกด Save โอเค นี่นะครับ งานที่เราได้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ขนาดที่เราได้นะครับ จะเป็นกระดาษ A4 เนาะตารางนี้มันอาจจะขาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าการปรับตารางของเราเนาะ เราอาจจะไม่ได้ใส่เส้นตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะปรับไปมุมมองเดิมล่ะ ให้ทำยังไงนะครับก็กด View จากนั้นกดตัวนี้นะครับ normal ตรงนี้เนาะ โอเค ก็จะกลับกลายเป็นมุมมองเดิมแล้วนะครับ จากนั้นคำถามต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเรามีตาราง Excel แบบนี้หลายๆหน้าแล้วอยากจะปริ้นมาเป็น PDF เดียวนะครับทำยังไง ให้ทำตามวิธีนี้เลยนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็น 2564 เนาะ เดี๋ยวผมจะลองปรับตัวนี้นะครับเป็น 2565 ดูนะครับ จากนั้นวิธีง่ายๆเลย ให้เรามาดูเหมือนเดิมนะครับ View จากนั้นกด Page Preview นะครับ เพื่อดูตัวแบ่งหน้าเนาะไล่ดูทั้ง 2 ตัวเลย View นะครับ และกด Page Preview โอเค ตัวนี้เป็นหน้า 1 กับหน้า 2 นะครับ ให้ปรับเป็นแนวนอนก่อนเนาะ ปรับให้เหมือนกันเลย ให้เหมือนกับตัวแรกเลยนะครับ แน่นอน จากนั้นขยับตัวนี้นะครับ ให้จากเพจ1กับเพจ2นะครับ ให้เหลือแต่เพจเดียวเนาะ ในลักษณะนี้ ตัวนี้เหลือเพจเดียว ตัวนี้ก็เหลือเพจเดียวนะครับ จากนั้นเรากด Shift ค้างไว้นะครับ ในแป้นคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นกดชีต2นะครับ หรือว่าในหน้าที่2เนาะ มันก็จะคลุมดำในลักษณะนี้ทั้ง 2 งานเลยนะครับ เมื่อคลุมดำทั้ง 2 งานเสร็จเรียบร้อยทำยังไงนะครับ เราก็สามารถบันทึกไฟล์ Excel ทั้ง 2 หน้านะครับ เป็น PDF ได้เลย โดยการกดไปที่ไฟล์ จากนั้นกด Save As นะครับ โอเค กด Browse เลือกเป็น PDF นะครับ โอเค ถ้ากลัวมันซ้ำกับอันแรกนะครับ อาจจะใส่เป็น2เนาะ2หน้า จากนั้นกด Save โอเคครับ เนื้องานที่ได้นะครับ ก็จะเป็น 2 หน้าสวยงามในรูปแบบนี้นะครับ ตารางไม่ตก งานออกมาสวยงามและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็น 2564 เนาะ อันนี้ก็คือชีตแรกนะครับ ตัวนี้เป็น 2565 คือชีตที่2นะครับ ไล่เรียงกันไปตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ประโยชน์ในจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถาม หรือว่าข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสอบถามและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ